แม่รู้ตัวมั้งปะ แม่รักลูกไม่เท่ากันอะ
ซัน ซันทำไมพูดแบบนี้ลูก แม่รักลูกเท่ากันหมดนะลูก
รักลูกเท่ากันเหรอแม่ ในความรู้สึกของแม่ ก็มีแต่ซอนตลอด ขนาดเรื่องที่ประกวดอะ แม่ไม่ว่าอะไรมันสักคำเลยอะ มันทำลายความฝันของซันนะแม่ แม่มาบอกให้ซันยกโทษให้มันอีก แม่พูดออกมาได้ยังไงอะ
ซัน แม่เป็นหนี้
หมายความว่ายังไงแม่
แม่เป็นหนี้นอกระบบ ซอนเขามารู้ เขาก็เลย เซ็นสัญญากับเอ็มพาย หาเงินมาช่วยแม่ปลดหนี้ แม่ถึงได้บอกว่า ซันอย่าโกรธพี่ซอนเลยนะลูก
อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอแม่ อีกแล้วเหรอ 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 โอ๊ย ทำไมไม่เคยมีใครบอกอะไรซันเลยอะ
แม่ไม่อยากให้ซันเครียดแม่ไม่อยากให้ซันต้องมารับภาระเรื่องนี้ แม่ผิดเอง ถ้าจะโกรธ โกรธแม่เถอะนะ